สถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่อง 7 ร่วมกับ บริษัทไทยประกันชีวิตจำกัด และคณะแพทยศาสตร์ Siriraj Pr ยาบาล เสนอรายการพบหมอศิริราช
สวัสดีครับ โรคเท้าช้างเป็นโรคที่ทำให้เกิดความพิการ และการแพร่ระบาดยังคงมีอยู่ พบกับมาตรการป้องกันเพื่อควบคุมโรคเท้าช้างให้หมดไปจากประเทศไทยครับ
โรคเท้าช้างเป็นโรคที่เกิดจากพยาธิตัวกลม โดยมียุงเป็นพาหะนำโรค แหล่งระบาดของโรคจะพบตามจังหวัดซึ่งมีภูมิประเทศติดกับชายแดนพม่า ซึ่งสภาพเป็นป่าเขา กับทางภาคใต้ของไทย ซึ่งมีสภาพเป็นป่าพรุ ปัจจุบันยังคงพบผู้ป่วยโรคเท้าช้างหลงเหลืออยู่ใน 3 จังหวัดคือที่จังหวัดตาก กาญจนบุรี และที่จังหวัดนราธิวาส เนื่องจากมีป่าพรุขนาดใหญ่ จึงเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ยุงซึ่งเป็นพาหะนำโรค เมื่อถูกยุงที่มีเชื้อพยาธิเท้าช้างกัด พยาธิจะเข้าไปอาศัยในระบบน้ำเหลือง ทำให้ต่อมน้ำเหลืองอักเสบและท่อน้ำเหลืองอุดตันเรื้อรัง ส่งผลให้แขนขาหรืออวัยวะเพศบวมโต หากไม่ได้รับการรักษาจะเกิดความพิการถาวร คือผู้ป่วยจะมีลักษณะเท้าโต ผิวหนังหนา หยาบกร้านขรุขระ ลักษณะคล้ายเท้าช้าง เนื่องจากในระยะแรกของการติดเชื้อ ผู้ป่วยจะไม่แสดงอาการใดๆ ดังนั้นการวินิจฉัยผู้ติดเชื้อต้องทำโดยเจาะเลือด เพื่อตรวจหาตัวอ่อนของพยาธิเท้าช้างที่อยู่ในกระแสเลือด เนื่องจากในเวลากลางวัน ตัวอ่อนของพยาธิจะหลบอยู่ที่เส้นเลือดฝอยบริเวณปอดทำให้ไม่สามารถที่จะตรวจพบได้ในเวลากลางวัน ดังนั้นการเจาะเลือดตรวจจึงต้องทำในเวลากลางคืน จึงจะตรวจพบพยาธิ ด้วยเหตุนี้จึงได้มีการพัฒนาชุดตรวจวินิจฉัยโรคเท้าช้าง ให้ใช้งานได้ง่ายได้ผลดี มีราคาถูก แล้วก็สามารถที่จะเจาะเลือดได้โดยอาสาสมัครสาธารณสุข และที่สำคัญคือสามารถเจาะเลือดตรวจได้ในเวลากลางวัน และกรณีที่ผู้ป่วยมีเชื้อพยาธิอยู่ในกระแสเลือดจำนวนน้อย ก็ยังสามารถที่จะตรวจพบได้ นับเป็นความสำเร็จของทีมวิจัยค่ะ ก้าวต่อไปทีมวิจัยจะพัฒนาชุดตรวจวินิจฉัยโรคเท้าช้างสำเร็จรูปแบบรวดเร็ว รู้ผลภายใน 5 นาที เพื่อประโยชน์ในการควบคุมโรคเท้าช้างให้หมดไปค่ะ
ปิดท้ายรักสุขภาพ แนะนำวิธีกำจัดยุง เพื่อไม่ให้เป็นพาหะนำโรคเท้าช้างมาสู่คน สวัสดีครับ
ผู้ที่อาศัยอยู่ในแหล่งระบาดควรหลีกเลี่ยงการถูกยุงกัดโดยนอนในมุ้งหรือมุ้งลวด ทายาไล่ยุงตามร่างกาย เมื่อต้องเข้าไปในแหล่งที่มียุงชุม ทำลายแหล่งเพาะพันธุ์ยุง กำจัดลูกน้ำ ป้องกันยุงวางไข่ค่ะ
ติดต่อรายการพบหมอศิริราช สายงานสื่อสารองค์กร บริษัทไทยประกันชีวิตจำกัด ตู้ปน123ปนฝไทยประกันชีวิต กรุงเทพ10326